อ่ะอย่างในข้อสิบเอ็ดนะครับมันก็จะเป็นลักษณะว่า ตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมครับนะ ตัวส่วนเท่ากันเพราะฉะนั้นมันก็ เอาเศษมาใช้ได้เลยนะครับ เอาเศษมาเรียงได้เลยก็จะกลายเป็นแปดส่วนสิบเอ็ดนะครับ ถ้าเราทำตรงๆมันก็คืออย่างนี้ใช่ไหม แปดส่วนสิบสาม เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน แล้วมันก็จะตัดทอนไป มันจะได้แปดส่วนสิบเอ็ด โอเคนะ อ่ะมาดูข้อสิบสองครับ ข้อสิบสองก็เป็นลักษณะที่ตัวส่วนเท่ากันเหมือนกัน ตัวส่วนเท่ากัน นั้นก็เอาตัวเศษมาเรียงได้เลยนะครับนะ นั้นก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ ส่วนด้วยแปดได้เลยนะครับนะยี่สิบสี่หารด้วยแปดได้เลย อันนี้ก็จะได้สามนะครับซึ่งถ้าเราทำตรงๆ ยี่สิบสี่ส่วนสามสิบห้านะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณปรับเศษเป็นส่วนสามสิบห้าส่วนแปด สามสิบห้าต่อสามสิบห้า แปด หนึ่ง แปด แปด สาม ยี่สิบสี่ จะได้สาม นะ ทีนี้ในข้อสิบสามครับ มันไม่ใช่ตัวส่วนเท่ากันแล้วแต่มันเป็น ตัวเศษเท่ากัน ถ้าตัวเศษเท่ากันเนี่ย นะเขาให้เอาตัวส่วน มาย้อนกลับ นะ แทนที่จะเป็นสิบแปดส่วนสิบห้าเนี่ยแทนที่จะเป็นสิบแปดส่วนสิบห้า มันต้องได้สิบห้าส่วนสิบแปด นะ ถ้าเศษเท่ากันนะครับนะ ให้เอาตัวส่วนเนี่ยมาย้อนกลับนะครับ ตรงนี้ถ้าตัดทอนแม่สามตัดทอนมันก็จะได้ห้าส่วนหก อ่ะถ้าเราทำตรงๆครับ สิบเอ็ดส่วนสิบแปด เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ก็จะเป็นสิบห้าส่วนสิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ดตัดสิบเอ็ด ตรงนี้ก็จะออกมาเป็นสิบห้าส่วนสิบแปดแล้วเอาแม่สามตัดนะ แม่สามตัด สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด ก็จะได้ห้าส่วนหกนะครับ ข้อนี้ก็ลักษณะเดียวกัน ตัวเศษเท่ากันนะครับนั้นเอาตัวส่วนมาย้อนกลับ เอาตัวส่วนย้อนกลับก็ต้องเป็น ห้าสิบสี่ส่วนสามสิบหก นะครับ ถ้าท่องแม่สิบแปดได้ก็แม่สิบแปดตัดแต่ถ้าท่องไม่ได้ก็เอาแม่เก้านะครับ แม่เก้าก่อนนะ เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า สี่ สามสิบหก เอาแม่สองตัดซ้ำ ได้สามได้สอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ออกมาเป็นสามส่วนสอง สามส่วนสองก็คือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับ ถ้าทำตรงๆถ้าทำตรงๆ เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ยี่สิบเก้าตัดยี่สิบเก้านะครับ สามหกกับห้าสิบสี่เอาแม่เก้าตัดได้สี่ ได้หก สี่กับหกเอาแม่สองตัดซ้ำ ได้สองได้สาม นะเพราะฉะนั้นก็จะออกมาเป็น สามส่วนสอง หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับ